สวัสดีค่ะ หิวข้าวอย่างรุนแรงพี่น้อง แพรวพราวแสงทองอยู่กับนิลุย
สวัสดีค่ะ
นิลุย Channel นิลุย Channel
หนูสวยไหมคะ
คุณน่ะอู้ชุดใหม่
ใส่สูทใหม่เด้อ
ชุดนี้ค่ายบอ
บอ
สวยอยู่ กินข้าวเสร็จก็จะไปเดินอ่า อะไรนะ ฟิวเจอร์รังสิต กินข้าวเสร็จจะไปเดินฟิวเจอร์รังสิตนะคะ
เขาจะไปฟิวเจอร์มาเหมือน
เอเอกำลังมา เอเอ็นพวกเอ้ยนั่งแท็กซี่ไปก็ได้เด้ บ่ยาก เพราะว่าตอนนี้อยู่ปั๊มน้ำมันหน้าหมู่บ้าน ตอนนี้อยู่ปั๊มน้ำมันหน้าหมู่บ้านนะจ๊ะ สาวคำแก้ว สุกี้แห้งนะคะ สุกี้แห้ง เอากันตรงห้องท้องซะก่อนเออย่าเฝ้าใจเย็นๆ
บ่ มีเงินหน่อย
บุฟเฟ่ต์หยัง
เอ้ยว่าจะส่วนไปกินบุฟเฟ่ต์
เออเดี๋ยวจังกินห้องท้องก่อน
บ่กินหลายดอกกินน้อย
กินซอบๆเพราะว่าบ่ได้กินข้าวกินอัน สุกี้ หาแนวห้องท้องก็เด้อนั่นทางนั้นน่ะ หาอะไรรองท้องก่อนนะคะ
ๆก็ไม่ได้ออกมาหรอก
จากสวัสดีน้องขวัญค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
น้องขวัญจะไปหาเฮาบ่
แมน อร่อยบ่
นั่งแฟนรอเนาะ
เออแฟนนางรอรอ ขวัญขวัญมีคนอันนินทาว่าแฟนเธอรอ
โอ้ยไปหาเฮาอยู่วัดเนี่ย
อ๋อ
แต่นวลนั่นเด้
อืม
สามสิบสามคนเนี่ยอายุ ว่าเป็นอายุ หน่อยๆเนาะอายุบักหลายแต่หนาอ่อนนะหนาอ่อนดี
สวยทั้งสองเลยค่ะ น้องหมิวมาได้น้องหมิว
อื แม่ให้เรียนบ่
อืม
รับแอดหนูแหน่ เพื่อนเต็มเด้อจ้า เพื่อนเต็มเดี๋ยวกดติดตามก่อนนะคะ ผู้อยู่นำก็ลอง นำบ่ได้จ้ามันสิตายแล้วว่าซั่น
อิหยังก่อน
<laughs> นุชจี ผู้อยู่นำก็ลองบ่ได้แล้ว สิตายแล้ว
สาวโนสี่
เอกอะลองท้องซะก่อน แล้วก็ เดี๋ยวไปเฮ็ดธุระไปฮอดนี่ก็ไปเฮ็ดธุระเฮ็ดโน่นนี่นั่นแล้วจั่งไปกิน ย่างให้มันย่อยก่อน ไอ้ต้อมนินทาว่าซั่น ใส่แมสเด้อพี่แพรวพี่ยุ้ยจ้าหาซื้อแมสน่ะกินหาซื้อยากยาก กินด้วยมาครับที่รัก บ่าวปาม อ้วนว่าซั่นบักเตยมันว่าอ้วน
หา
บักเตยมาทวงหมู่ว่าอ้วน
จ้าผู้เรียนเราผู้หุ่นดีเรียนโรงงานมือเดียวก็
บักหุ่นดี แซ่บหลายจ้า
เรียนมือละสองเที่ย
ไอ้มนไอ้มน
มันล้างรถเด้ไอ้มน ลงไม่ค่อยเบิ่ง ล้างรถเองมัน
รถตู้บ่ะ
ล้างเองมัน
รถตู้บ่
อืม
อ่า
ล้างเองเพิ่นเออล้างล้างล้างแก้วแก้วแก้ววะ ลงไปเบิ่ง
ผู้ใหญ่บ้านไปห้องอัดจ้า เตยรังสิมันล้างรถตู้ให้พี่น้องโอ้สิได้ให้ติปน้องตัวนี้ มื้อนี้ก็ขับรถกลับ
ให้กลับเงินนั้นให้อยู่
เนาะ
ให้ห้าร้อย
อืม
เราฟ้าเดียวเอาดอก
ทุกคุยแห้ง บักเตยหัว บ่อยากจะเออพากันกินก่อนโลดอ่ะ อืมพากันอันอันนวลต่อเด่นเนาะ ได้กินแล้วจะนั่งแท็กซี่ออกไป ไปไปลาดอยู่พุ่นเลย ไปใส่ก็ระวังเด้อเชื้อโรคหลายแห้งกินฮอด เด้อจ้า อยู่ลำบากเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้เนาะ ไปยากมายากอยู่ลำบาก ไปใส่ก็ต้องระแวงระวัง ว่าเป็นตาแสบคักมาเด้อค่ะพี่โอม แม่นจ้าร้านในปตท
กินข้าวเพื่อนุชแน่ว่าซั่นเอาของมาเบิดแล้วเด้อนุชเอ้ยอยู่หั่นแม่บ่เห็นหยังเด้อของโต
เอามากับเพื่อนเนี่ย
หืม
ต้องฝนมากกับเพื่อนเหรอ
จุฬาลักษณ์เป็นตาแซ่บเนาะจ้าแซ่บค่ะ มอยมอยครับพะนะ สุกี้แห้งค่ะ อันยองซาเฮโยค่ะ
สกอตบอกคืออันยอง
อืม
คันอันยองสกอตโลด
สกอตทาเลน สกอตทาเลน คุณพ่อสั่ง สวัสดีคุณพ่อค่ะ
คือเจอเราเราดอนเมืองล่าง เป็นอะไรคือว่าเป็นจังไง
แซ่บจ้าแซ่บ
ดอนเมืองเป็นไร
หืม
ดอนเมืองเป็นไรแล้วคือแบบเป็นจังไง
เศรษฐกิจแฮงบ่ดี แฮงโรคภัยไข้เจ็บหลายบัดนี้ คนก็สิบ่อยากออกไปไส พ่อค้าแม่ขายพ่อค้าแม่ขายก็สิ ขายของบ่ดีเนาะเจ๊งไปตามตามกันเด้บัดนี้
ซุ่มเสียผ้าใครแน่ที่ล่ะซุ่มแนวอยากแนวกินที่ล่ะ
อืม
มันเน่ามันบูดเป็น
อืม
จอยหวานอยู่เนี่ยมันขึ้นน้องเรียนเนาะ มันหวานอยู่เนี่ยมันขึ้นโรงเรียนนะ รสชาติมันหวานดีอยู่เลย มันก็มันขึ้นเสียบอยู่เลย
เสียบคืออัวสั่น
อียุยขวาขวามือสามีเหรอครับว่าซั่น ค่ะสามีค่ะ
น้อย
นายชูวิทย์ค่ะ เจ้าก็สร้างถามเนาะว่าสามีบ่พะนะ เบิ่งแขนเสื้อติล่ะนี่ บัดหิวไปห้องอัดค่ะ
อ๋อ ได้เลย เมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวหนูคุยกับเขาเอง ได้ได้ขอบคุณมากนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม แม่ป่าแซ่บบ่
มันล้นปากมัน
ร้านพรข้าวแกงใต้จอบถ่ายรูปอยู่สั่น <laughs> นั่นดิ
ยังก่อน
วันนี้นอกใจร้านพรข้าวแกงนะคะ บางที่ก็กินร้านพรบางที่ก็กินร้าน อะไรนะ ร้านพรข้าวแกงใต้ก็อร่อย ชอบสุดคือคือขนมจีนนะคะอร่อยมาก แต่มื้อนี้อยากกินสุกี้
ก็น่าอีกล่ะ
มันเขาเองมันรู้รู้สึกเห็นเอา
แซ่บ
อันไหน
มันผุดคือโผล่เลย ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยในเบิ้งโซน่าบอกร้ายเลย
มันแม่งข้างหลังมันน่ะมันเขาเอง
มันขึ้นเบื้องกิ๊กดู
ถามผู้กล้าครับ
กับเล่นใหญ่จัดใหญ่ย้อนหลัง มาครั้งน้ำเมืองทุกรายการขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ตั้งไปเอาน้ำมา เอามา เปล่า เอามาโหลด ปกติเราจะไปกินน้ำเย็นนะคะจะกินน้ำธรรมดา แต่มื้อนี้บ่มีงานให้กินได้อยู่ มักเอ่ยหลายเด้อครับ มาเหยาะเลย
ตัวไหนโดนโทษ ตัวไหนโดนโทษเหรอ เอ้ของซื้อคนอื่นถามแล้ว
เพิ่นไปเบิ่งอัน
เอาอีกอ่ะ
เดี๋ยวเรียน
ของยูทูบเจ้าของเบิ่งแล้วบ่กล้ากดข้ามโฆษณาเจ้าของพี่น้อง
เนี่ย
โฆษณาประมาณ สองนาทีก็นั่งเบิ่งพี่น้อง
คนเบิ่งดีอันเดียวอันสองหมื่นหนึ่งวันเนี่ยเรียนคนเบิ่ง
สอง
สองหมื่น
คนมักเบิ่งน้องสิคนเบิ่งดีไง แต่เขาบ่เคยเห็นเนาะในมุมนี้ พวก
โอ้ยลงทุนยังไง
พวกก็เมียเพิ่นไปเล่นน้ำทะเลหมู่บ้านพี่น้องนะอิจฉามาก สวัสดีน้องแฟรงค์ครับ
ยุ่งเกยตื่น
สวัสดีค่ะดูทุกวันไม่เบื่อจนลูกสาวว่าฮ่าฮ่า <laughs> บิ๊กไปห้องอัดค่ะ มาน้องดินมา กินจั่งใดก็บ่อ้วนพะนะ
นุดคือกันนุดกินอะไรกับอ้วน
อืม กำลังไปไหนกันจะไปรังสิตค่ะ ก็ฟิวเจอร์เออ ส่วนมากจะติดตามมาตลอดแฟนคลับอยู่ที่สปปลาวสบายดี สบายดีจ้า เย่วันนี้มาทันไลฟ์สด หิวหิวมาพี่ออมา ลิ้นว่ากินได้หลายเริ่มจอยแล้วพะนะ คือจิว่าเอื่อยจอย ตอนนี้นักสี่สิบเก้าพี่น้อง อิ่มมัน อืม ที่กินน้ำหลายคนไม่ได้อิ่ม
เนี่ย เขามันแข็ง
เนาะสวัสดีป้าปูค่ะ
ว่าเขากินเบิด แข็งกันเลย
แซ่บค่ะคุณป้ามาเด้อ
จงมันเหลือเรื่องอยู่แต่ให้จงไว้เหลือแข็งกันเลย
มาแล้วดีใจจังชอบดูทุกคนเลย
พร้อม พร้อมมาเบิด
ชุดมือว่านแล้วบ้างเพิงนะไปบอกพื้นด้วยจ้า อ๋อ ชุดมือว่านชุดไล่
มันมากกว่าหุ่นอยู่อีเพิ่ง
ป้าก็ผอมลงเหลือเจ็ดสิบสองกิโล
กินแบบ
คุณป้ามันเหลือหกสิบโล หกสิบห้าก็ได้อะ <laughs> เขาสิมีเม็ดปิดจมูกบนแถวนี้
หาอย่างเข้ากรุงเทพ เขาหนอกเข้าสองหันมีอยู่มันเหลือเงียบเนาะมันเป็นอีกเลย
เขาเจ้าคือบ่ผลิตมาหลายๆเนี่ยพี่น้องอันแมสปิดจมูกกันแหม่ แม่นบ่เจ้าว่า น่าสิผลิตมาหลายๆแน่ ก็คือใช้กับเบิด ข้างยากับเบิด อิหยังกับเบิดบ่มีหม่องใดขายเลย
เอาแบบเป็นผ่าเนาะ เออ อยู่ขอนแก่นต้องหลาย อยู่อีสานมีหลายอยู่ บ้านนอกก็มีในเมืองบ่มี
บ้านน้องลาดนี่เลย น้องหานนี่บ่
เออวันที่ยี่สิบเก้ามันบ่
ยี่สิบเก้าเป็นบ่ค่ะน้องลาดน้องหานเป็นบ่ค่ะ ยี่สิบเก้านี้นะคะไปหนองหานนะคะ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านไปห้องอัดค่ะ เน็ตทูกระตุก พี่แพรวกินเยอะกับบ่อ้วนหนูนั่งดมเอาก็อ้วนแล้ว หนูจะไปเบิ้งเด้อเจอกันค่ะมื้ออื่นอยู่ที่ หนองหานนะคะ น้องลาดนี่แหละน้องลาดอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรเดี๋ยวเจอกันนะคะ วงกลางนะคะแพรวพราวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็เต็มวง อยู่ลำลูกกาค่ะ อ๋อ คืดอยากจ้ะ หิวข้าวแต่ว่าบ่กินข้าวกินสุกี้แห้งพะนะ เอฟ ซี ก็ได้ มันคืออยาก เท่าไหร่กันหิวอีกได้บัดนี้ คุณแพรมีแฟนยังจีบได้เปล่าครับ แซ่บบ่จ้ะแซ่บ แซ่บหลาย แฟนน่ะมีเยอะมากเลยค่ะพี่ แฟนเยอะมาก แฟนคลับ ขอบคุณค่ะ อืม แมทต้องสั่งใน Shopee มีเยอะค่ะ
อืม
สั่งใน Shopee มีเยอะ
แม่บอก
ผลิตเองคืออีก่อนเด้
เอาว่ากูยังไงใจ
อยู่อยู่ใจเย็นอยู่ บีว่าซั่นมากิกกี้ บีมันมาสิมาบีหยังล่ะหนู มีแต่คนถามหาเธอ ชุดแรกหมู่บ้านนี่ไล่สามหมื่นห้าหมื่นแล้วจ้าตอนนี้ ห้าหมื่นไล่แล้วในในในเพจ ในหน้า Facebook ก็ เกือบจะสองหมื่นนะคะ
เพราะว่ามัน ราคามันลดไม่ได้จริงๆนะคะพี่เพราะว่ามัน มันสุดแล้ว
ไม่อยู่ร้องเพลงให้ฟังแน่ปะนะ
เป็นเป็นเป็น ใช่ค่ะ
ธวัชบุรีมีงานค่ะมีวันที่ สองเนาะ
อันนี้อันนี้
ยังบ่โพสต์งานเลย
อ่าในในสเปคไม่มี
วันที่สองที่เขารับใหม่นะยังบ่โพสต์งานเนาะ วันที่สองมีนาคมนะคะที่ธวัชบุรี
ใช่ค่ะ
บ้าน
แต่ว่า
บ้านขวาว บ้านขวาวทุ่งบ้านขวาวทุ่งนี่แหละประมาณนี้แหละ
ไอ้คำพูดหน่อย <laughs> ราคามันลดไม่ได้จริงๆ
ดูคลิปพี่แพรวที่แพรวพราวพูดกับทีมงาน
เราหาตามเพราะว่า
ซึ้งมากหนูดูแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> สปป.ลาวขอบคุณค่ะขอบใจเด้อ อยู่ๆคือโรแมนติกแท้จ้าหมู่บ้านมาสั่น
โรแมนติกเลยสิขากันอันสุดท้ายเอาเกียร์ฉันน่ะถิ่มฉันลงน้ำน้ำเขาดังฉันจะกระจับหัวบุ๋มลงไปจังซี่ โมโห
บีก็แพ้คำว่าที่รักพะนะ ผู้ชายก็ได้
ผู้ใดเนี่ย
สาวฝ่าโนยิง เพลงบ่จ้ามีอยู่ โอ้ยถ้าร้องแต่เพลงหมู่ล่ะพี่น้องเพลงเจ้าของบ่ดังถ้าร้องเพลงผู้อื่น ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องขอสิไปแล้วเดินทางแล้ว อิ่มแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวเอาคลิปไปลงใน YouTube นะคะในเพจด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทั้งในเพจทั้งใน YouTube อ่าแพรวพราวแสงทองหมอลำแพรวพราวแสงทอง พี พี Music Official นิลุย Channel นะจ๊ะ โอเคสวัสดีค่ะ